โอเค สวัสดีครับ <coughs> คลิปนี้ผมก็จะทำเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ที่เจอมรสุมหรือว่าเจอหลายๆอย่าง คลิปนี้ผมตั้งชื่อคลิปว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะดูถูกคนอื่น ประมาณนั้น เพราะมันมีน้องๆหลายคนที่เข้ามาคุยกับผมเนาะ วันนั้นก็นั่งคุยกันหลายชั่วโมงบอกว่า มีหลายคนที่ไม่เปิดโอกาสให้เขาดูถูกเขาในสิ่งที่เขาเคยทำพลาด เขาเคยทำพลาดมากๆในชีวิตมาหลายๆเรื่อง หรือว่าหลายๆคน แล้วเขาไม่ได้รับโอกาสจากสังคม ไม่ได้รับโอกาสจากคนภายนอกที่มองเขาไม่ดีแล้วตัดสินเขาก่อนแล้ว ไม่ได้คิดว่าเขาจะปรับตัว ไม่ได้คิดว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ภาพแบบไหนที่เคยเห็นก็ตอนนี้ก็ยังมองเหมือนเดิม แล้วไม่เคยแบบคิดจะให้โอกาสที่จะ ให้เขาได้เติบโต คือแบบเอาแต่จะเหยียบไว้อย่างเดียว ไม่ให้เขาที่จะ เงยหน้ามองฟ้า หรือว่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำ พยายามกดลงเรื่อยๆ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้พี่ช่วยแนะนำนะ คือพี่จะไม่ช่วยว่าให้ไปแบบไปบอกคนนั้นคนนี้ไปเปลี่ยนความคิดเขามันยากอะครับ ไปเปลี่ยนความคิดคนอื่น เปลี่ยนตัวเองยังยากเลยแบบเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อน ผมเชื่อว่าโลกนี้นะ สำหรับผมนะ ผมเชื่อว่าก็คือแบบถ้าจะทำให้โลกนี้ดีขึ้น ฝรั่งเขาก็จะมองอีกแบบ ฝรั่งเขาก็ว่าต้องเปลี่ยนโลกก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนคน แต่สำหรับผมผมว่ามันต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน สำคัญมากๆต้องเริ่มที่ตัวเอง เราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ เราเปลี่ยนใครไม่ได้ เปลี่ยนโลกก็ไม่ได้ด้วย มันยิ่งใหญ่มาก โลกใบนี้มันทุกคนคนละแบบ ความคิดไม่เหมือนกัน เกิดมาต่างที่ต่างถิ่น ศาสนาก็ไม่เหมือนกัน วัฒนธรรมไม่เหมือนกัน เราจะเปลี่ยนคนอื่นให้เชื่อเหมือนเรามันยาก เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อน ผมว่ามันง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ ถ้าเราเปลี่ยนที่ตัวเองได้แล้ว เรารักตัวเองเป็นแล้ว เราเห็นคุณค่าในตัวเอง เรามีภูมิคุ้มกันในตัวเอง มันก็จะเป็นเหมือนเคส หรือว่าเป็นเหมือนเกราะป้องกันแบบสิ่งต่างๆภายนอก ไม่ว่าคุณจะเจอคนนั้นมาด่าว่าคุณ น้องๆอาจจะเจอแบบคนนี้ดูถูก บอกว่าแบบเราทำคงดีไม่ได้อะ ทำไม่ได้หรอก เป็นคนดีไม่ได้หรอก เลวก็ต้องเลวอย่างนี้ไปวันยังค่ำ หรือว่าอกหักรักคุดตุ๊ดเมินเจอปัญหาอะไร ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันมากพอ มันตรงนี้มันจะป้องกันเราและสะท้อนกลับหาเขาด้วยซ้ำ ถ้าให้ผมแนะนำคือแบบให้กลับมาดูแลตัวเอง ให้กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ด้านการงาน การเงินก็พยายามให้ดีขึ้น ความสัมพันธ์พ่อแม่ครอบครัวคนรัก แล้วก็พัฒนาตัวเอง หมั่นอ่านหนังสือ นั่งสมาธิออกกำลังกาย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งสมอง จิตใจ ร่างกาย ต้องให้มันเป็นเหมือนขาตั้งกล้องอะ สมองเราจะดีมาก แต่ร่างกายไม่ดี จิตใจไม่ดีก็ทำอะไรไม่ได้ ร่างกายดีสมองกับจิตใจไม่ดีก็แข็งแรงแล้วแบบขยันไปเรื่อยแบบไม่ได้แบบมีความรู้อะไรเลยทำโดยที่แบบขยันอย่างเดียวไม่ได้รู้ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์ ร่างกายแข็งแรงสมองดีแต่จิตใจแม่งไม่ดีจิตใจอ่อนแอมันก็คือแบบทำอะไรก็ท้อเล่นอะไรหรือทำอะไรสักพักหนึ่งมันต้องเจอปัญหาเมื่อเราจิตใจเราเข้มแข็งไม่พอเราโดนอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็ท้อเราก็ไม่เอาละ อ่อนละไม่เอาไม่เอาแบบยอมแพ้ง่ายเพราะฉะนั้น3อย่างนั้นมันคือขาตั้งกล้องขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้กล้องก็จะล้มเพราะฉะนั้นมันต้องไปด้วยกันนะครับและจริงๆก็สำหรับคนทุกคนนะนี่ผมพูดว่าคนเราแบบเราไม่ควรไปดูถูกคนอื่นไม่ควรไปตัดสินคนอื่นนะผมมองอย่างนั้นเพราะทุกคนหรือว่าแม้กระทั่งทุกอาชีพที่เราเห็นมีคุณค่าทั้งนั้นเราทุกคนคือหนึ่งเดียวกันอ่ะทุกคนต้องคิดอย่างนี้เราศาสนาต่างกันก็จริงหลายๆอย่างวัฒนธรรมต่างพ่อต่างแม่ต่างภาษาต่าง ทวีปต่าง คนละซีกโลกกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ใช่พี่น้องกันคนเหนือคนใต้คนดอยทุกคนคือพี่น้องกันทั้งหมดเราคือหนึ่งเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณไปว่าคนอื่นก็เหมือนคุณว่าให้ตัวเองเขาอาจจะทำอาชีพที่ต่ำต้อยกว่าคุณอาจจะไม่ได้มีหน้ามีตาอย่างคุณแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาชีพที่เขาทำไม่สำคัญเกษตรกรถ้าไม่มีก็ไม่ได้ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ของตัวเองทั้งนั้นถ้าเขาไม่มีเราก็ไม่มีข้าวกินครูก็มีหน้าที่ของเขาก็เป็นสิ่งที่มีเกียรติมากให้ความรู้กับเด็กๆหมอทุกคนมีหน้าที่ตำรวจช่างแล้วไม่มีช่างประปาแล้วก็ไม่มีใครซ่อมน้ำไม่มีช่างไฟไฟเสียก็ไม่มีใครมาซ่อมแม้กระทั่งแบบคนเก็บขยะถ้าเราไม่มีคนเก็บขยะสัก2อาทิตย์นะประเทศเราคือล่มจมมากๆเลยผมเคยไปดูคลิปที่แบบเขาเก็บขยะคนเก็บขยะต่อวันอ่ะ เป็นลำรถ10ล้อเลยนะลองคิดดูแค่วันเดียวถ้า2อาทิตย์เราเดินไปทางไหนคือแบบเราเดินไม่ได้แล้วมันจะมีแต่ขยะเรี่ยราดเกลี่ยเต็มไปหมดสังคมมันจะไปได้แน่นอนมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนเราก็ต้องทำสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดเราไม่ต้องไปเปลี่ยนคนอื่นเราเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนพอเราเปลี่ยนที่ตัวเราเองปุ๊บ เราก็อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นอย่าไปว่าคนอื่นอย่าไปทำร้ายคนอื่นอันนี้คือสำคัญมากก่อนที่คุณจะไปให้คนอื่นบางคนแบบผมเห็นว่าโอ้ชอบทำบุญชอบให้แต่ตัวเองยังไปด่าไปว่าคือให้ด้วยแล้วด่าว่าคนอื่นด้วยเป็นให้ด้วยความไม่เต็มใจจิตที่มันไม่บริสุทธิ์นะมันให้อะไรไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์แต่ก็ไม่ได้ว่าการให้ไม่สำคัญนะครับผมเชื่อว่าถ้าคนเข้าใจถ้าคนที่เขาไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นเขาจะให้เป็นเองให้ได้ถูกต้องให้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ไม่ได้หวังผลตอบแทน ไม่ได้หวังที่แบบจะไปดูถูกดูว่าคนอื่นอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีคือ